การผ่านพบกันคือความทรงจำแสนงดงาม เห็นเงาสะท้อนลึกในสายตา แค่ข้าคนนี้ หลงวนในห้วงนิทรามิอาจตื่นฟื้นขึ้นมา ไม่นานความรักก็ตัวล้นหัวใจ เคยผ่านความเป็นตายร่วมกัน ไม่สนบ้านหันหลังให้ใคร ถ้าท้ายสุดเราต้องแยกจากข้าก็ลืมเลือนเสีย หากเปลี่ยนชาติภพเปลี่ยนสายน้ำ เราสองจะหวนพบหรือไม่ วาดปลายผูกกันเพื่อเปลี่ยนชะตาสองเรา